วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวเขาหน่อกันนะครับ อ่า นี่นะครับทางเลี้ยวเราก็เลี้ยวเข้ามาแล้วตอนนี้
สวยเนี่ย น่านั่งกินข้าวนะเนี่ย ลงมาจากเขาพอดีหิวข้าว
อ่าสำหรับก่อนถึงเขาหน่อนะครับ ด้านข้าง ด้านหน้านี้ก็จะมี อ่าเป็นลานโพลานโพนะครับ ซึ่ง จะมีอาหาร อาหารมาขาย ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
โอ้คนทำไมเยอะเลยอ่ะ
แล้วก็จะมีร้านอาหารนะครับมีรีสอร์ท ให้ท่านได้นอนพักผ่อน
เนี่ยไง
ดูค้างคาวตอนเย็นกัน
ลานโพ
ไหนลุงบอกหานางแบบอะมาเลยวันเนี้ยลุงอะมาเลย กินข้าวร้านละเมียดเลย ละเมียดรู้ด้วย ละเอียด
วันนี้ภารกิจคือ
ขึ้นไปกินขนมวง
เอา ขนมวงภารกิจคือ
ขึ้นไปกินขนมวง
เอา ขนมวง นี่นะครับขึ้นไปกินบนยอดเขาโน้นนะครับยอดเขาหน่อ ระหว่างทางแล้วก็จะเลี้ยง ลิงไปด้วยนะครับ
เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยมากขึ้นยาก
เหรอ
มันเป็นบันได
อ๋อบันไดลิง
อ๋อ
อ๋อเอาขนมใส่กันก่อน โอ้ เจ้าถิ่นมา รอต้อนรับเลย กลัวครับกลัว ใช่ ช่วง หน้านี้ก็จะรกๆหน่อย
ลุงถามไหวเหรอ
<laughs> อืม
อืม
มาเก็บค่าผ่านทาง
ค่าผ่านทางค่าผ่านทาง
<laughs>
จับเจ้าหญิงมาทรมานแท้ๆเลยอะ มาลงมา โอ๊ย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 มามา
โอ้ เก็บค่าผ่านทางเยอะ
อืม
<laughs> ต้องให้มันให้หมดเลยเพราะว่า เดี๋ยวข้างบนก็ไม่มีแล้ว
มารอตรงนี้เลย ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เคยคิดว่าว่าไงนะ เคยคิดว่า
เคยคิดอยู่ในหัวเสมอว่า จะเอาลูกขึ้นมาด้วยอยากให้มันมาเห็น คิดว่าต้องเอามันมาได้ขี่คออะไรไป
อ่าแล้ว
ตอนนี้
<laughs> เป็นไงบ้าง
ตัวกูยังจะไม่รอดเลยปวดขี้จะอ้วก ปวดขี้ก็ปวดจะอ้วกก็จะอ้วก เฮ้ย นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเนี่ย ปวดขี้อยู่เนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ย ต่อไปก็เป็น ทางเดินหิน โอ้ย
โอ้ เอาละครับคุณผู้ชม
<laughs> อ๋อก็จะชันนิดหน่อย
เอาละครับ
แค่ไม่กี่ขั้นเอง ใกล้ถึงแล้ว ไป ขึ้นก่อนเลย
ดูก่อน
ไปเลย
ป่ายแม่งยิ่งกว่าลิงอีกอะ
สู้ป่ะ จะถึงแล้วเนี่ย
โอ้ เออแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
ไม่ไหวแล้วจ้า พี่ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย สวยงาม ถึงช่วงสุดท้าย ใกล้แล้ว
พอสักทีสิ
เดินบ้างพักบ้าง สุดท้ายเราก็มาถึงจนได้ จุดหมาย มันไม่ได้หนีไปไหนหรอก ถ้าเราไม่ถอดใจซะก่อน
อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
เขาหน่อแค่นี้เอง ถ้าทุกคนมีความพยายาม ถ้าทุกคนมีความตั้งใจ ใครๆก็ขึ้นได้
โอ้จะถึงตีละครั้งแล้ว โอ้ ฮะ เด็ก เด็กร้อน โอ้ อุ้ย อุ้ยร้อน ขึ้นมาแล้วครับ มาไหว้พระก่อน
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่เป็นรอยพุทธบาท
เนี่ย
นะ เป็น ที่บริจาค รอยพุทธบาทจำลองนะครับ
เนี่ยเขาลงไปถ่ายรูปมุมนี้ด้วย
อืม
สำเร็จครับ สวยมาก
เราต้องตะโกนว่าไงนะ
ตะโกนว่าไง
ฮะ เราต้องตะโกนว่าไงนะ ถามได้แล้วโว้ย
ไม่เอา
นะตะโกนว่า
ถึงแล้วเว้ย
อ่ะ เอาขนมมา โน เอาขนมมาก่อน
นั่งกินเลยไหมเล่า
เอาแค่อัน นั้นติ
ขนมวง
ขนมวง <laughs> นี่ ขนมวงนะครับ
กว่าจะขึ้นมาถึง น้ำตาลละลายหมดแล้วเนี่ย น้ำตาลที่เกาะ ออกหมดแล้ว
โอ้ ร้อน โอ้ยมันจะอร่อยที่สุดเลย
อร่อย หิว อืม
ยอดเขาหน่อครับ อยู่อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์เรานี่เองนะ ก็อยากให้เรามานะครับ มาเที่ยวกัน เยอะๆนะครับ มาพิชิตเขาหน่อกันนะ ก่อนที่จะไป พิชิตเขาที่ไหนนะครับ คนนครสวรรค์นะครับ ก็เก็บแต้ม เก็บแต้มกันแถวบ้านเราก่อน ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับ นี่เป็น คาถานะครับ ในการบูชานะครับพระพุทธบาท นะครับรอยพุทธบาท
กูเป็นไม่ขึ้นสักที ไม่ถ่ายรูป
ตอนนี้ก็ ใกล้ๆจะหกโมงแล้ว ก็ลงกันแล้ว แต่ตอนลงชันมากนะครับ
อุ๊ย
ดูอะชันมากอะไม่รู้จะลงยังไงเนี่ย
มีหมาขึ้นมาด้วย
เหรอ
เนี่ย
นี่มันจะขึ้นมายังไงอะ
เนี่ย
<laughs> มันขึ้นมาแค่นั้นละมั้ง
เนี่ยมันนอนอยู่ข้างล่างเนี่ย
เหรอมันเดินมาตามไอ้นั่นน่ะดิ เดี๋ยวเก็บกล้องก่อน ไม่งั้นปีนลงไม่ได้แน่นอน พักก่อน หมดแล้ว นี่ก็ ลงมาถึงข้างล่าง
โอ้
ก็ อ่าเดินมาตอน มัน หกโมงเอ้ยห้าโมง สี่สิบห้า ห้าโมงสี่สิบห้า ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย หกโมง ห้านาที ใช้เวลาลงประมาณยี่สิบนาที
อะไรเมื่อกี้หกโมงสี่สิบห้าห้าโมง
ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม ห้าโมงสี่สิบห้า
ห้าโมงสี่สิบห้า
อ่าแล้วตอนนี้หกโมงห้านาทีอะ ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยทำไมเราลงเร็วจังเลยล่ะ
เก่งอะ
<laughs>
เราเก่ง ขาสั่น
ขาคือตอนนี้นะขาแบบว่า ให้กูขึ้นบันไดดี <laughs> ให้กูขึ้นบันไดดีกว่า <laughs> คือมันมันมันเหมือนก็เดินพื้นราบไม่เป็นแล้ว <laughs> เหมือนเหมือนแบบเออเข้าใจเลยว่าไอ้มนุษย์อวกาศที่มันไปอยู่ในอวกาศนานๆ แล้วลงมาเดินเนี่ยมันเดินไม่เป็นกันจริง <laughs> โอ้ยขามันลอยๆไปหมดแล้วเนี่ย เนี่ย แล้วก็ไปโม้กับป้า <laughs> ป้าที่เขารับฝากรถไว้นะบอกเดี๋ยวสักห้าโมงครึ่งหนูก็ถึงแล้วว่างั้น <laughs> ปรากฏว่าตอนขึ้น นะครับขึ้นไปแต่บ่ายสาม นะคือแล้วกว่าจะไปถึงเนี่ยขึ้นมั่งพักมั่ง โน่น
สี่โมง
<laughs> สี่โมงกว่าๆ <laughs> สี่โมงกว่าๆแต่ก็ไปแวะถ่ายรูปด้วยนะ ถ่ายรูปด้วย
อ้าว ถึงแล้
ถึงแล้วครับ
ว ไม่อยากขึ้นบันไดเลยอะ ไม่อยากเดินลงบันไดเลย
โอ้โห ถึงแล้ว
เนี่ยถังขยะเปล่า
ใช่ไม่ใช่อ่ะ อืม โอ้ นี่ ลูกน้องลูกน้อง <laughs> ลูกน้องเต็มเลยเนี่ย
อ๋อทิ้งเงินตาม
โอ้ยไม่ตามหรอก
กลัวขอเดินนำหน้าได้ไหมล่ะ
โอ้ตาม <laughs> ไปดิไปดิ เอ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูป
ระวังเหยียบขี้ลิงด้วย
อืม นี่เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวพอค่ำก็เขาเขาเขาก็จะขึ้นขึ้นไปข้างบนเขากันไปนอนข้างบนเขาต้นไม้ ตอนนี้ก็จะมีคนมาให้อาหาร ครับนี่ก็ ซุ้มขายอาหารตรงหน้าวัดเนี้ยก็ฝากรถกับป้าเขาไว้
มากลับแล้ว
ถามว่าว่า ป้าค่าฝากเท่าไหร่บอกไม่ต้องหรอกลูก แค่ช่วยซื้ออาหารเลี้ยงลิงก็พอครับ ก็ อัธยาศัยไมตรีนะครับ ที่นี่นะครับชาวบ้านที่นี่ ดีมากเลยครับ เอาผ้ามาคลุมรถให้ด้วย
ป้าจ๋าหนูมาแล้วจ้า
<laughs>
โอ้ชีวิตรอดมาได้
อ่ะดูที่เราได้อะไรมาข้างหลังมีถังขยะตรงไหนวะเนี่ย
นู่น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 
ไหนมีถังขยะ
เราเก็บขวดมาจากด้านบนนะคะ
ก็ไม่ใช่ ไหนถังขยะ ของเนี่ย
<laughs>
อันนั้นอะไรไปขวดใช่ป่ะ
อ่ะ
ขวดเก็บ
ครับเนี่ยเราขึ้นไปข้างบน เราก็ได้ขวดมาเต็มหมด
นี่ก่อนนะก่อน
<laughs> ก็อย่าไปทิ้งกันข้างบนนะครับ
ขวดเต็มเลยขยะเต็มเลย
กินลง เก็บ กลับมาด้วยนะครับ กลับมาด้วย หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วนะ
เดี๋ยวจะขวดล้างล้างมือหน่อย
โอเคค่ะ